สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR วันนี้ผมจะพามาชมการทำงานของรถดัมป์ทรัค XCMG นะครับขนาด สี่สิบ ตัน XCMG นะครับ เอ็น เอ็กซ์ จี ห้าห้าศูนย์ ดี ที นะฮะ สี่สิบ ตันที่พูดถึงนะฮะก็คือน้ำหนักของ payload นะฮะน้ำหนักเฉพาะวัสดุ น้ำหนักรวมจริงๆนะฮะก็คือน้ำหนักรถเปล่า ยี่สิบ ตัน น้ำหนัก payload นะฮะน้ำหนักน้ำหนักหินนะฮะ สี่สิบ ตัน แล้วก็ รวมรถรวมหินนะฮะน้ำหนักก็จะได้ประมาณ หกสิบ กว่าตัน คันนี้ก็ คันที่ สิบสาม นะฮะ โรงโม่ท่านใดนะฮะสนใจรถดัมป์ทรัค XCMG นะฮะเอาไว้ใช้งานในโรงโม่หินนะฮะ หรือจะเป็นทำงานก่อสร้างนะฮะขนย้ายวัสดุ นะฮะ จะเป็นหรือว่าจะเป็นท่าทรายนะฮะ ติดต่อผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR ศูนย์ หก สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ สอง หก ห้า นะครับ คันนี้ก็ คันที่สิบสี่นะฮะ ก็มีริ้วรอยบ้างนะฮะตามอายุไข หัวใจหลักของรถดัมป์ทรัคจีนนะฮะก็คือเรื่องของการบริการนะครับ แล้วก็เรื่องของอะไหล่ อะไหล่หาไม่ยากนะฮะเพราะ OCR สต็อกอะไหล่ทุกชิ้นนะฮะยกเว้นฝาท้ายกับหัวเก๋ง ซึ่ง OCR นะฮะมีพร้อมทั้งสองข้อ โรงโม่หินภาคเหนือโรงนี้นะครับก็ เริ่มสั่งซื้อรถดัมป์ทรัค XCMG นะฮะจากบริษัท OCR นะฮะ เริ่มส่งมอบกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับถึงปัจจุบันนะฮะตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ขึ้นปีที่หก รวมทั้งหมดตอนนี้นะฮะก็ สิบแปด คันนะฮะ รวมรถน้ำนะฮะขนาด สองหมื่นห้าพัน ลิตรนะฮะอีกหนึ่งคันก็รวมเป็นทั้งหมด สิบเก้า คัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ